สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคน สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับนะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมา หาตาลุงนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดประตูกัน ตาลุงเพิ่นนัดมายังบ่เห็นเลยนะครับ เพิ่นว่าออกมาก่อนเพิ่นว่า นี่ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน นี่ประตูก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ นี่ นี่นี่นี่ เอากระเสียวรถเอา มาหาสระปลานะครับหน้ามือนี้ สิได้นำเสนอชีวิตแบบ บ้านๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายทอดชีวิตแบบบ้านๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ อยู่ใต้ห่มขามโอ้ ส่วนเสบียงนั่นก็ นี่ พวกนี้มันก็จะเป็นอุปกรณ์ ปุ๊บ เสบียงนะครับ มีกล้วยและขนมปังนะครับ ติบข้าว นี่ มะละกอนะครับ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็จะลงไปป้านคู่ป้านคันนะครับนะ ปลาบอนเนี่ยบ่ครับ หนองน้อยๆนะครับแต่ว่า น่าจะได้พอกินอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวสิ อีกสักหน่อยก็สิลงไปแล้วครับ เดี๋ยวปานคันก่อนนะครับนะ ถ้าบ่ได้หนองนี้ก็ไปเอาอีกหนองนึง เพราะทางพุ่นมันยังกว้างอยู่นะครับสระบ่ไหวแน่นอน ลองเบิ่งมันสิมีป่าบ่มันสิมานบ่นะครับ ไปไปปานกันเลยครับ เดี๋ยวเขาก็สิสะนะครับสะใบผักไปนะครับอู้ แดดฮ้อนเหลือเกินมื้อนี้ หลังจากเราสะได้ประมาณนึงนะครับนะ ก็เอากระเซอนะครับ กระเซอท่อ อ่า ลูกกบลูกอย่าง ที่เคยถ่ายคลิปแล้วนะครับนะ มากั้นไว้ เพราะว่า น้ำมันจะแห้งแล้วเดี๋ยวสะอีก ยกนึง แล้วก็สิลื้อน้ำบ่นะครับนะ ไป มาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่หรือมันอะไร ถ้ามันบ่ได้ก็ถือว่า เฮาก็ได้ลองเบิ่งละ ที่จริงมันบ้อนบุ๊บปิ๊บบุ๊บปิ๊บอยู่ครับปลานะครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำไหลลงนะครับ กินน้ำพักผ่อนซะก่อนมันแดด แดดหลาย นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ นี่ นี่ปลาดุกครับปลาดุกนาครับโอ้สุดยอดเลยกระปุก โอ้โห อันนี้ครับ วิธีจับปลาดุกนี่ต้องเน้นมันลงนะครับ โอ้ตัวไข่เติมนะครับ เดี๋ยวเราสิเอามือ เก็บปลากระดีแล้วก็ เสียมือควัดแบบนี้ครับ ปลาหมอปลาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันอยู่ในในดินนี่ครับ แดดนะครับโอ้ โอ้ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปไว้ ทางเทิงเนาะครับเนาะในมารุ่นกันนะ สุดท้ายมันจะได้อะไร ได้แมงดาตัวนึงนะครับ นี่เขาก็ปล่อยน้ำลงไปนะครับ เพื่อให้ปลาที่เขาเก็บมาหมดนะ มันยังมีชีวิตอยู่ นะครับ ส่วนปลาเนี่ย เที่ยวขึ้นมาในส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็สิเก็บ เดี๋ยวทั้งเดียวก็สิเก็บ เป็นปลากระดี หลายครับ มันอาจจะ มันอาจจะอยู่ใน สลามน้ำนะก็ได้ครับ นกมันนำบ่ได้เพราะปลามันก็ ปลามันก็มีสัญชาตญาณของมันเนาะ มันก็เลย เห็นนกเห็นหยังมันก็ มันก็ต้องเข้าไปอยู่ในน้ำในใต้น้ำนะมันก็ ปลอดภัยนะครับ ได้เหนื่อยได้หยังน้ำมัน เอาไปเห็ดปลาแดกหรือไปตากแห้งนะครับ ตากแห้งทอด ตากแห้งแล้วก็เอามาคั่วคั่วแล้วก็ ป่นนะครับป่นแห้ง แซ่บคือกันนะครับ แล้วแต่ไปมีฝีมือในการเฮ็ดกับข้าว ช่างเดี่ยวสือว่าตากแห้งแล้วก็ เอามาคั่วคั่วแล้วก็ป่นนะครับ หนึ่งพักหาพักมาหนึ่ง กินนะครับนะ ยังเมื่อยอยู่ครับ ยังเมื่อยอยู่ยังเมื่อยอยู่ แต่กระม้วนนะครับ เฮา บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายกูมื้อนี้นะครับ ว่างเว้นก็เฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ มีความสุขกับการเฮ็ดแล้วก็ มันสิมีความสุขไปเลยนะครับถึงสิเหนื่อยสิ ฮ้อนสิหยังมันก็มีความสุขนะครับ อย่าพยายามดึงเรื่องที่มันเครียดๆเข้ามาในสมอง ใช้ชีวิตประจำวันให้ถูกต้องแล้วก็พอ นี่ อย่างช่างเดี่ยวนี่มาเฮ็ดแบบนี้ ถ่ายคลิปไปเป็น ชั่วโมงแล้วเนี่ย สองชั่วโมงแล้วมั้ง นี่ครับ เอ้ยผู้ครับ เด็กครึ่งถังนี่นะครับ ก็ปลาข้อ ปลาช่อนนะครับนะ ปลาช่อนก็ ประมาณสี่ห้าตัวมีแต่ตัวน้อยๆมันไม่มีตัวใหญ่ครับ ส่วนตรงนั้นก็เขาก็ ปล่อยน้ำลงไปละ เพื่อหล่อเลี้ยงปลาที่ยังอยู่ ปูยมาครับนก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  เอานี่ก็เอาบรรยากาศนะครับนะมัน แถวภาคพื้นเฮากับฮู้ๆกันอยู่มันบ่แม่น มันเป็นให้หน้าน้ำยังค้างๆอยู่กะ มันเป็นน้ำค้างนะครับ มันแห้งไปมันก็อาจ ปูปลามันก็อาจสิบ่มีตัวใหญ่นะครับ ยามปลาคือยามปลาลงนี่มันได้กินหนองใหญ่นี่ ได้กินมันไปเรื่อยๆไปหาหนองใหญ่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสระ นะครับ เป็นสระ แล้ว เพิ่นให้มาสระตัวนั้นนะครับแต่ผมยังบ่ได้ไปเบิ่งผมมาเห็นตัวนี้ก่อนผมเลยสระตัวนี้ ก็เอาบรรยากาศมาฝากอันพี่น้องนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เบิ่งแล้วค่ะอย่าลืม ใครยังบ่กดติดตามก็กดติดตามไว้แน่ครับ เข้ามาเบิ่งเยอะ กดไลค์กดติดตามนะครับนะ กดแชร์ยิ่งดีนะครับ มันเป็นชีวิตแบบบ้านๆนะครับ บ้านๆเฮาบ่ได้แต่งเติมหยัง หาไปบ้านๆได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้ นี่ อย่างนี้นะครับ มันก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ก่อนที่สิไปเฮ็ดงานเฮาก็มา ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายไว้มือนึงนี่โอ้หลายหลาย โทรศัพท์มีความจำเกือบเต็มอันยัดพุ่นแล้วครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ